ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเรือเพื่อนพิสุสะมณีนนทั้งหลายวันนี้ก็มาฟังเรื่องราวในท้องเรื่องของบรรษัทพนางสาวมาวดีแต่ว่าประวัติเดิมของบรรนาสามาวดีที่จะเข้ามาเป็นเอกอัครมเหสีเขาว่าเจ้าทีนจบไปแล้ว <c oughs> แต่เรื่องจริงๆข้างหน้ามีมากวันนี้ก็มาว่าเกันถึงประวัติของนางวาสุนทัตตา นี่เป็นอัมเหศสีคนที่สองความมีอยว,ว่าใกล้ๆกับเมืองโกสัมพีมีอีกเมืองอยู่เมืองหนึ่งที่ว่ากรุงโอเชนีมีพระราชามีพระพนานพระเจ้าจันทบโชตเป็นพระราชาความจริงบ้านแคว้นดินแดงติดกันน่าจะเป็นมิตรกันแต่แต่ว่าพระเจ้าประจันตบรโรชตนั้น ทราบข่าวว่าพระเจ้าเทนมีมนพิเศษแล้วมีพินพิเศษสามารถจะเรียกช้างเรียกสัตว์ในป่ามาใช้ได้ตามความประสงค์จึงมีความปรารถนาจะจับพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์ให้พระบาทเท่าเธอบอกมนให้อาจะขอกันเฉยๆก็อายใจจึงปรึกษาสมายข้าราชบริพาร อมัยข้าราชารบริพา์ก็กราบทูลว่าไม่สําเร็จระเจ้าคาะว่าเจ้าเทนนี่มีฤทธิ์เมียอำนาจมากยากที่พึงจับได้ยึงหาหรือกันว่าควรจะทำยังไงก็เตที่ประชุมตกลงว่าควรจะทำช้างปลอมเอาสารเป็นไม้มาสารเป็นช้างทำเป็นช้างยนต์และก็มีคนอยู่ในชั้นหกสบคน ียกว่าดึงสายยนต์งวงงวงข็อยับได้ขาเดินได้หัวสั่นได้เหมือนกับช้างจริงๆทำไว้ในที่ไกลทําเหมือนกับว่าช้างจริงๆเดินไปเดินมาแต่ช้างใหญ่มากสูงมากเป็นพิเศษะ <c oughs> ว่าจุคนถ้าหกสิบคนมันเท่าช้างธรรมดาไม่ได้เอาไปปล่อยไว้กใกล้เขตแดงของพระเจ้าเทนคือเมืองโกสัมพี แล้วก็ซุ่มกองทัพไว้ทั้งสองข้างทางในป่าลึกซุ่มไว้ตั้งใจว่าพระเจ้าทิ่นยังไง,ง,ไงก็ต้องการช่างตัวนี้แน่ต่อมาพรานป่าย็นเข้าเห็นช่างนี้ขาวผ่องเผือกขาวทั้งตัวซึ่งตามธรรมดาช่างเผือกในเผือกเฉพาะจุดแต่ช่างตัวนี้เผือกทั้งตัว แล้วก็ใหญ่โตมโหรารมีสงา่างามกว่าช้างธรรมดามากเธอก็อยู่ไกลเข้าไปใกล้ไม่ได้ยังไปกราบทูลให้พระเจ้าเทนทรงทราบพระ <c oughs> เจ้าเทนก็ยกทัพไปตามสมควรไปถึงก็ดีดพินแล้วก็ไา่มนให้ช้างมาหาไร่เท่าไรก็ช้างมันไม่ใช่ช้างข้างในมันเป็นคน ไอ้ตัวช้างเกิดเป็นชาวสายมันก็เดินหนีเรื่อยๆท่านก็โกรธไปเรื่อยๆมันก็ไม่ทันในที่สุดก็เปลี่ยนจากช้างขี่ช้างเป็นมา้าม้ามันวิ่งเร็วกว่าคนอื่นเขาขี่ช้างก้าวไปไม่เร็วทันพระเจ้าเทงก็วิ่งเข้าไปใกล้ช้างถลงรอมเข้าไปในเขตเขาระกงนนุงเชนีตอนนั้นปลายกฏทหารที่ส้มอยู่ฟ้องข้างป่า ออกมาจาับพระเจ้าเทนได้นำไปถไวายพระเจ้าจันทบชชัตโชตบรรดากองทัพของพระเจ้าเทีนเห็นเจ้านายถูกจับก็ยับยั้งอยู่ชายแดนยังไม่กลา้าจะล่วงล้ำก็ไปเกรงว่าเขาจะฆ่าเจ้านายและก็เคยฟังข่าวว่าถ้าเจ้านายถูกทำร้ายเมื่อไรก็จะโจมตีมานนั้น <c oughs> นี่อันตรายใหญ่มันจะเกิด พระเจ้าประจันตบพชตเมื่อจับพระเจ้าเทนไปได้แล้วก็ยังก็ยำเข้าไปเฝ้าแล้วก็กล่าวคำโดยสรุปว่าขอพูดย่อๆว่าขอเรียนมนต์สหรับเรียกสัตว์พระเจ้าเทนถามว่าท่านจะไหวเราได้ไหมถ้าไหวเราได้เราจะให้เรียนถ้าไหวเราไม่ได้เราไม่ให้เรียนพระเจ้าประจันตบโชิตก็บอกเราไม่ไหวท่าน พระเจ้าเทีบอกว่าถ้าท่านไม่ไหวเราเราก็ไม่ยอมให้เรียน <c oughs> สิทธิ์ที่ไม่มีความเคารพในครูเรียนกันไม่ได้ท่านจะขังหรือท่านจะฆ่าเราก็ตามใจท่านอิสระในร่างกายของเราในตอนนั้นพระเจ้าเทยนยืนและไม่แสดงความเคารพพระเจ้าประจันตะไปโทถามว่าทําไมจะไม่แสดงความเคารพเราในฐานะที่เราเป็นพระราชา แต่ก็บอกว่าท่านเป็นพระราชาของคนอื่นเราถือว่าท่านจับเรามาเป็นเฉลยในเมื่อเราเป็นเฉลยของท่านเราเป็นสัตรูกันจะไหวกันทำไมเมื่อถึงมาไหวท่านท่านอยากจะฆ่าเราท่านก็ฆ่าท่านอยากจะขังก็ขังไม่ใช่ไหวแล้วหลุดไปถึงแม้ว่าจะปล่อยไปเราก็ไม่ไหวในฐานะเราก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันก็พูดอย่างนักเกรง พระเจ้าจันทร์ระโชดก็ไม่มีเจตนาจะฆ่าคิดว่าเราจะต้องการเรียนมนให้ได้ต้องการมนเท่านั้นยังถามว่าตหาหักว่าเราจะให้คนอื่นเรียนและคนอื่นไหว้ท่านท่านจะสอนไหมพระเจ้าเท่งบอกว่าถ้าใครไหว้เราได้เราก็สอนว่าเจ้าประจันตร์ระโชดคิดในใจว่าเรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าสุนทัตตาแต่ไม่ได้บอกนะ ก็บอกว่าฉันมีหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงค่อมเธอเป็นคนหลังค่อมจะให้ไปเรียนมองกับเธอแล้วก็ให้ไหว้เธอแต่ว่าเรียนอยู่ในม่านนะท่านท่านยืนอยู่นอกม่านหญิงค่อมนั้นไหว้ท่านอยู่ในมาน่านท่านจะให้เรียนไหมพระเจ้าประจันต่พร,ระเจ้าพระเจ้าอุเทนก็บอกว่าให้เรียนถ้าไหว้ได้ก็ให้เรียนในฐานะที่ท่านจะเรียนต่อเราก็ไม่ว่า จึงได้ส่งพระเจ้าเทนไปขังไว้ในที่ขังโจรแล้วตัวเองก็ดื่มน้ำชัยนะเรีอน้ำชัยบาลอยู่สามวันต่อมาพระเจ้าเทนก็ถามคู่กบคุมว่าพระราชาของเจ้าไปไหนจับเฉยได้มันน่าจะฆ่าแล้วจะลงโทษยังไงก็ว่ากันไปแต่พระราชาของเจ้ามีนิสัยคล้ายผู้หญิงไม่ได้เป็นพระราชาที่แท้จริง ไม่สมศักดิ์ศรีในการเป็นพระราชานายผู้กุมก็มาบอกให้ฟังต่อมาพระเจ้าประจันตป,ประโชคก็เรียกลกสาวมาคือพระนางวาสุนทัตตาบอว่าเวลานี้มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นโูกน้ําเต้าเรือนเป็นโูกเรือนน้าเต้าแต่ว่าเขามีมนดีมนเขาเขาสามารถเลี้ยงสัตว์ในป่ามาใช้ได้ตามความประสงค์ พ่อต้องการให้เจ้าไปเรียนมนนั้นแต่ยะกั้นม่านไม่เห็นหน้ากันประเดี๋ยวไอ้โรคเรือนน้ำเต้ามันจะติดเจ้าอยู่ข้างในเรียนมนยกมือไหว้เขาจะอยู่ไกลๆไม่เป็นไรเพราะเขาแอรยจขอเรียนมนจากเขาแล้วพ่อจะเรียนต่อลูกสาวก็ยอมรับคั้นถึงวันเวลาก็ไปขอเรียนเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วปรากฏว่าพระเจ้าเทีน สอนไปสอนมาสอนมาสอนไปเธอก็จำไม่ค่อยได้ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าท่านก็เลยโกรธบอกอีคอมปากหนาคล้ายกับปากกระโถนมนเท่านี้ทำไมมึงจำไม่ได้สอนเท่าไรไม่รู้จักจำท่านนางวาสุนตราตตกใจ ไอ้เอไอ้โรคเรือนน้ำเต้าเนี่ยมันดียังไงฉันได้โกนดับไอ้โรคเรือนน้ำเต้าทําไมไม่ปรามเราอย่างนี้กล่าววาจาระยับคายนี่เราไม่ได้เป็นหญิงค่อมเราเป็นบุตรสาวขบราชามีนมามว่าสุนธธธัตตาทําไมจึงมาดูถูกดูเหมือนอย่างนี้เป็นการหมิ่นพระรมเดชานุภาพเมื่อต่างคนต่างทะเลาะกันท่านพระเจ้าเ,เทกงบอก,ใค,บอกใครบอกว่าใครบอกมึงว่าประกูเป็นโรคเรือนน้ำเต้า ไอ้ความมโหเกิดขึ้นพรนนางก็เปิดมา่าน้นไปดูพระเจ้าเทงต่างคนต่างเปิดเจอหน้ากันโอโหที่ไหนได้แม่หญิงค่อมกลายเป็นสามงามที่น่ารักเป็นสกลุลลุนชายของพระรา,ระราชาแต่ว่านายเรือนน้ำเต้าก็เป็นพระราชาเหมือนกันที่พระเจ้าประจันตภโชตป้องกันอย่างนั้นก็เครงว่าสองคนนี้รักกันจะเกิดได้เสียเป็นผัวเมียกัน แต่ที่ไหนได้เมื่อต่างคนต่างเจอกันต่างคนต่างเห็นกันต่างคนต่างรู้เรื่องกันเรื่องมันก็ลงเอ่ยกันได้ก็เลยเป็นสามีพัญญากันอยู่หลายวันเรียนแบบนี้หลายวันไหนที่สุดเรียนไม่ต้องจบพ่อถามลูกสาวเรียนจบได้ยังลูกสาวก็บอกว่ายังพระเจ้าก่ะยังไปเจอกะทุกวัน Hands. แต่ก็ไปเรียนทุกวันพ่อถามทีไรก็บอกยังไม่จบพระเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์ปิตมีงานใหญ่ในเมืองพระเจ้าเทนบอกว่าบอกพัญญาบอราคนจะหนีแต่ึืนอยู่อย่างนี้มันไม่ปลอดภัยถ้าเขาจับได้เล้วก็ตายด้วยกันทั้งคู่ก็เป็นการหมิ่นพระลรมเดชานุภาพฉันเองก็ยืนฐานะฉันเลยพระนางวาสมทุทตาก็ยอมรับว่าอย่า,าทางให้ ในตอนกลางวันวันรุ่งขึ้นจึงเข้าไปเฝ้าพระราชวิดากราบทูลว่าการเรียนมนต์จนจบจวนจบแล้วพระเจ้าค่าแต่ว่าต้องได้สมุนไพรอันหนึ่งจัดเป็นยามาประกอบกับมนต์ถ้าได้สมุนไพรอันนี้มาประกอบกับมนต์แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสําเร็จหมดต้องการอะไรได้สมความปรารถนาพระเจ้าประจันปรพโทพระราชวิดาก็ถามว่าต้องการอะไร เธอก็บอกว่าสิ่งที่ต้องการก็คือหนึ่งภาชนะและกระระตูสําหรับออกภาชนะตัวหนึ่งกับประตูส้สำหรับออกพระเจ้าประจันต์รโชตก็ทรงอนุญาตว่าประตูไหนที่เจ้าต้องการเจ้าออกได้ประตูนั้นโดยไม่มีการ,ารขัดข้องจะสั่งไว้ต้องการภาชนะตัวไหน <c oughs> ที่มีกําลังเดินไหวก็เอาได้เลือกเอาตามความประสงค์ แม่บรรนางบอกว่าการไปหาโอสถอันนี้ต้องไปเวลากลางคืนไปเจ้าค่ะ <c oughs> ไปเวลากลางคืนในยามดึกเพราะว่าจะต้องสังเกตด,ดวงดาวถ้าดาวนั้นขึ้นทางทิศไหนโอสถอยู่ทิศนั้นจึงจะปรากฏถ้าดาวไม่ขึ้นโอสถกายสิทธิ์นี่ก็ไม่ปรากฏกายหมายว่าต้านสมุนไพรจะไม่โผล่ไอเจ้าพ่อก็ตกลงทุกอย่างให้มันได้เถอะอีกคราวนี้แหละ อยากจะได้มนเขากลายเป็นได้ลูกสาวต้องเ, <c oughs> เป็นเมียเขาตามพ่ะบาลีท่านบอกว่าพระเจ้าประจันตประโชตนมีภาณนะที่มีความสําคัญอยู่ห้าได้กันหนึ่งนางช้างคือช้างตัวเมียชื่อพัทธวีเดินไปได้วันละห้าสิบโยตมีท่าคนหนึ่งชื่อว่ากากะเดินไปได้วันละหกสิบโยต มีม้าอยู่สองตัวคือมา้าม้าเวละกังสิและม้ามุชะเกสิเดินไปได้วันร้อยโยช์แล้วก็มีแ้างนาลาคิลีตัวหนึ่งเดินไปได้วันร้อยยี่สิบโยต์ตามข่าวอัิดีสองอันนี้ท่านบอกว่าในสมัยก่อนพระเจ้าประจันตประโชดเป็นคนรับใช้ของอิสระชนคนหนึ่ง ในวันหนึ่งพระประเจกพุทธเจ้าเวลานั้นว่างจากพระพุทธศาสนาแต่มีพระประเจกพุทธเจ้าพระประเจกพุทธเจ้าเข้าไปบินาบาตในเมืองมานดลใจชาวบ้านที่เตรียมตัวในการใสาบาตรให้นั่งเฉยท่านเดินไปตลอดสายไม่มีใครใสาบาตท,ที่มากลับออกมาพยามานยมแปลงกายเป็นชายคนหนึ่งเข้ายกมือไหว้ถามว่า,า,วาพระคุณเจ้าไม่มีใครใสาบาตรหรือ พระปเจพะพุทธเจ้าท่านก็มีญาณเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าเจ้าทําให้เขาใส่บาตรก็ไม่มีใครเขาใส่แล้วก็มารก็บอกว่าเข้าไปใหม่ครับผมจะบันดาลให้เขาใส่บาตรพระปเจพระพุทธเจ้าก็บอกว่าฉันไม่เข้าไปถ้าฉันไม่มีกินฉันจะอยู่ในอํานาจธรรมปีติเป็นททว่าท่านทราบว่าถ้าขึ้นเข้าไปมารจะดนใจชาวบ้านตบมือหัวเราะยาะพระปเจ้พระพุทธเจ้าองค์นั้น ต่อมาท่านเดินมาเจ้าหน่อยของพระจันทร์ประโชดในเวลานั้นเห็นพระระเจีกัพุทติจ้าเขา่าสงสัยว่าบาดทรรําไมจึงเบาจึงถามเรืคุณเจ้าว,ว่าได้อะไรบ้างไหมครับข้าไปมีในบารได้อะไรบ้างไหมพระประเจีกัพุทธจเจ้าก็ตอบว่าอัตตาถาก็อัตมาเดินเข้าไปแล้วแล้วก็เดินกลับออกมาท่านไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้ ท่านก็เข้าใจว่าคงไม่ได้อะไรมาจึงนี่มนท่านให้หยุดก่อนเพราะจะยืนยันว่าจะใส่บายก็ไม่แน่นอนว่าของจะมีแล้วไม่มี <c oughs> ขอพระคุณเจ้าเดี๋ยวยืนคอยผมตรงนี้ก่อนขอรับสักครู่หนึ่งท่านก็รีบเข้าบ้านถามแม่ครัวว่าอาหารสําหรับฉันเสร็จแล้วหรือยังก็ตอบว่าเสร็จแล้วจึงได้เรียกคนใช้ในคืนคนใช้มาคนหนึ่งบอกนี่พอคุณ คนในบ้านใครที่ว่องไวเท่าเธอนะ่ไม่มีมีเธอคนเดียวเท่านั้นที่มีความว่องไวกว่าคนอืน่นแกนั้นเธอจงเอาอาหารนี่รีบไปใส่บารพระบัจจีกพุทธเจ้าที่ยิงคอยอยู่ที่นั่นเมื่อไปแล้วในคนนั้นก็รีบไปรีบอาหารแล้วก็วิ่งไปใส่บารพระ,ระบัจจพพุทธเจ้าแล้วอธิษฐานว่าทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ขอ,อผมเห็นทำนั้นด้วยเถิดก็รับและก็ได้ฐานะที่ผมวิ่งไปแล้ววิ่งมาด้วยความเร็วหลังต้องตากแดดประเภทนี้ต่อไปในภายหน้าให้ผมมีภาชนะสามารถจะมีภาณะได้ห้าอย่างคือได้ได้ตรนานี้คือหนึ่งภาณะที่เดินนี่ห้าสิบโยต์หกสิบโยต์ร้อยโยต์ร้อยยี่สิบโยต์พระพเ,เจ้าก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนา <c oughs> และพรต่อไปว่าสิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จสำเร็จแก่ท่านขอความดำริทั้งปวงจงเต็มดังพระจันทร์ซึ่งมีในดีถีสิบห้าคำสิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จแก่ท่านขอความดำริทั้งปวงจงเต็ม ดังแก้วนีชื่อว่าโชติรสตามที่คําแปลอย่างนี้ก็าอย่างที่พระเรียกว่ายะถาวริวหานรนั่นแหละเขาแปลนี่แปลเต็มเป็นนั้นว่าอาศัยที่พานะขา้าพเจ้าประจันประชนมีอย่างนี้พระนางวาสุนัตตาจึงเลือกเอาช้างนาลาคิรีที่เดินได้วันร้อยยี่สิบโยชน์ไม่มีพานะตัวใดตามทันแล้วก็นําเงินไปหนึ่งกรสอบ นำทองคำเป็นหนึ่งอ,อบขึ้นหลังช่างเวลาเด็กก็พาพระเจ้าเท่งขึ้นหลังช่างออกทางประตูที่ต้องการไม่มีใครทัดทานได้เพระราชาอนุญาตไว้แต่ว่าเจ้าหนะ้าที่ทหารทราบข่าวว่าพระนางวาสุนทัตตาพาพระเจ้าเท่งขึ้นหลังช่างไปก็ทราบได้ทันทีว่าหน,นีแล้วเวลานี้ เรื่น,นี้ฉันเลยหนีแล้วพาลูกสาวไปด้วยแต่ว่าลูกสาวพระราชาพาฉันเลยหนีก็จะว่ากันไม่ได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครรวมความแล้วพระเจ้าเทนก็สั่งทหารติดตามทันทีพราเวลารุ่งสว่างทหารเข้าไปใกล้พระเจ้าเทยนยังโปรยเงินเรียรายหมดกระสอบค่อยๆโปรทนนยทีน้อยๆเรื่อยๆไปช้างก็เดินเรื่อยไปบรรดาทหารทั้งหลายเจอเงินเข้า ทำไงแต่คราวนี้ถ้าจะตามไปมันก็เสียผลประโยชน์ยังไงไงเอาได้ไปก่อนต่างคนต่างช่วยกันเก็บเงินแย่งกันเงินย่พักใหญ่ใช้กันช้างก็เดินไกลไปเมื่อเก็บเงินเสร็บเสียจเริ่แล้วก็ตามไปใหมให่ตอนนี้ใกล้ถึงชายแดนพระเจ้าเทงก็โปรยทองเรียรายอีกตอนนี้ผู้ทหารลืมช้างอีกโปรยทองอีกครั้งหนึ่งเก็บทองอีกครั้งหนึ่ง เป็นว่าช้างตัวนั้นเดินเข้าเขตของเมืองโกสัมพีบรรดาทาหารพระเจ้าเทีนบริมกริสษษัพระบ,บาทเท่าเธอก็วิ่งเข้ามาล้อมพระราชาไว้วก็นำเข้าพระนครเป็นนั้นว่าพระเจ้าเทก็าปนประนา,นางุาสนตาเป็นอัครมเหสีคนที่สองนีบ่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องนี้ก็ต้องรวบรักกันหน่อยทั้งนี้เพราะอะไร พราะว่าเรื่องยาวถ้าต่อไปก็ยาวอีกนั่นแหละรวมความว่าพระเจ้าเทนมีรายม,มีพัญญาคนที่สองชื่อว่าพระนางวาสุนัตตานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็อยู่กันด้วยความเป็นสุขความจริงเรื่องของพระนางวาสุนัตตานี่จบแค่นี้จบจริงๆแต่ว่านางสาม,มาวาดีไม่จบ ว่าเป็นพนาวาสนตานี่เป็นมาเหสีแล้วก็เงียบเทียบไม่มีข่าวเอื้อเฉาเลยเป็นนั้นว่าเวลานี้เวลาก็ะเลยห้านาทีเป็นเวลาที่เราจะคุยกัน,นเรื่องคติของธรรมะเป็นนั้นว่าในเวลานี้ที่เราฟังเรื่อง,องพระเจ้าประจันตประโชดความจริงท่านอยากได้เกินไปอยากได้มน ถ้าจะเป็นไม่กันมันก็จะดีกว่านี่จับเจ้าของมึงเข้ามาเป็นเฉลยสิในที่สุดต้องการมนของเขาแต่ลูกสาวของเราต้องเสียไปแต <c oughs> ่ความจริงก็ไม่น่าจะคิดอะไรมากในเมื่อได้ลูกเขยเป็นพระราชาเช่นเดียวกันก็เป็นของไม่แปลกแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทต, <c oughs> ตัวละครในท้องเรื่องทั้งหมดพระเจ้าประจันตประโชยก็ดี <c oughs> พระเจ้าเทงก็ดีพระน,นางวาสุนทัตตาก็ดีเวลานี้ไม่มีตัวไม่มีตนแล้ว <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างตายเมืองโกสัมพีก็อาจจะมีชื่อเป็นเมืองอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็เมืองอุเชนีกรุงุเชนีก็เช่นเดียวกัน เวลานี้ในเมืองแขกจะมีชีวิตนี้แล้วยังไงก็ไม่ทัาว์รวมความทุกสิ่งทุกอย่างเปนอนิจังมันเป็นของไม่เที่ยงถ้าเราจะถือว่าเราจะทรงชีวิตอยู่ตลอดการตลอดสมัยก็ดูตัวอย่างตัวละครในเรื่องในที่สุดก็แก่ก็ตายเหมือนกันหมดเป็นนิวาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตาถ้าเราหวังติดโลกอยู่หวังการเกิดอยู่เราก็จะมีแต่ความทุกข์ แล้วการเบียนไหวตายเกิดอย่างนี้หาที่สุดไม่ได้เป็นว่าบรรดาเพื่อนพิสุสมณีทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัทในฐานะที่ท่านคนดีผมคนดีญาติโยมคนดี <c oughs> ต่างคนต่างก็เป็นสาสรขยบุตรพุทธกิโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเหมือนกันเนี่ยเมื่อในเมื่อพระพุทธบิดาทรงแนะนำว่าโลกนี้เป็นทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ไม่ดีจุดที่มีความสุขจริงๆไม่มีความหนักในจิตนั่นก็คือพระนิพพานและการไปพระนิพพานเราจะทำไงก็ตัดก,กิเลสสามตัวคือราคะหรือว่าโลภแล้วก็โทสะแล้วก็โมหะแต่การจะยกช้างไปจากอกนี่มันแสนยากอันดับแรกเราเข้าคอกช้างก่อน เข้าในข้อช้างทางกําลังหดีช้างเผือมอไรจับเมื่อนั้นวิธีเข้าคอกทำยังไงพอเข้าคอกได้อย่างนี้เราจะไม่ตกนรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่เป็นไม่เกิดเป็นอสุรกายไม่เกิดเป็นสติฉันอีกอย่างเลวที่สุดเราตายจากความเป็นคนจะเป็นเทวดาหรือผมถ้าพบภพาษีอาอริยะเมตรยเมื่อไ,ไรฟนิพานเมื่อนั้น แล้วก็กลับนี้ยังมีพระพุทธเจ้ามาอีกหกองค์ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าหกองค์ไปนิพพานแน่แต่ความจริงได้ใช้กําลังใจตามนี้ฟังเทศจบเดียวไปอราน,นิพพานนั่นคือหนึ่งคิดไว้เสม,มอว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายเราจะไม่ห่วงใยร่างกายเกินไปขณะดใดที่ร่างกายมีทรงอยู่เราจะสร้างแต่ความดีไม่สร้างความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส ใช้ปัญญาพิจารณาความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยปัญญาหลังจากนั้นทรงสินห้าให้บริสุทธิ์คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในการมสี่ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่นินทาชาวบ้านไม่ยุเขาแตกกันไม่พูดวาจาที่ไรประโยชน์ห้าไม่เด่มสุราได้มีไร กำลังใจตั้งไว้ในพมีาหารสี่เป็นปกติแต่กำลังใจขขงบรรดาแต่พุทธบริษัทได้สามารถจับภาวะนิพานได้ให้ส่งกำลังใจไปนิพานเป็นปกติเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปนิพานได้ถ้ายังไม่ปน,นิพานไม่ได้เพียงใดเกิดถ้าบังเอิญเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดได้แค่มนุษย์ลงอบายูมิไม่ได้ จะเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสุดทรงสวยผิวพรรณดีมีโรคน้อยมีอายุยืนนานและเป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไปทรัพย์สมบัติจะบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่มีภยัยไม่มีอันตรายคนในปกครองของเราจะว่านอนสอยง่ายอยู่ในอวาดและวาจาของท่านนั้นจะเป็นวาจาเป็นทิพย์คือพูดกับใครควรทุกคนมาลายอยากจะฟัง และวปฏิสัะของบรรดาท่านหลายจะสมบูรณ์บริบูรณ์คือไม่เป็นโรคประสาทและไม่ใช่โรคบา <c oughs> <c oughs> ตามนี้สมเด็จพระสัมมา,าสมัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสีเลนะสุขติงยันติคนมีศิลมีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขตยายไปแล้วก็เป็นสุขสีเลนะโพก็สมัทาคนที่มีศินมีชีวิตอยู่ทรัพย์สมบัติก็ไม่เผยเครื่องตายไปแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากชีเลน,นี้ปุติิยันติ ตายไปแล้วจากความเป็นคนมีหวังได้สิ่งผนิพันธ์อรบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอกว่าเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี